อรุณสวัสดิ์สตีเวน อรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์
สตีเฟน William ฮอว์คิง ในอนาคตเขาจะกลายเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีและเอกภพวิทยา และจะได้เป็นถึงศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ ผลงานในอนาคตของเขาจะถูกตีพิมพ์ และนำพาชื่อเสียงและเกียรติยศเข้ามาสู่ชีวิตของเขา สตีเฟนจะกลายเป็นคนดังระดับโลกเหล่านักวิทยาศาสตร์จะชื่นชม และยกย่องให้เขาเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะแห่งยุค แต่เมื่อทวนเวลาย้อนกลับไปก่อนที่ความสำเร็จจะกองอยู่ตรงหน้า ณ ตอนนี้เรื่องราวของเขาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เมื่อสตีเฟนอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ทางด้านฟิสิกส์สาขาจักรวาลวิทยาในระดับปริญญาเอก แม้ว่าเขาจะฉลาดเป็นกรด แต่ก็เหมือนนักศึกษาทั่วไปที่เรียนบ้างเล่นบ้าง ส่วนใหญ่สตีเฟนก็จะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่อนข้างน้อย และยังไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะทำงานวิจัยในเรื่องใด แต่เหตุการณ์ในอนาคตที่เขากำลังจะได้พบในอีกไม่นานนี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสตีเฟนไปตลอดกาล ในคืนหนึ่งของงานขึ้นปีใหม่ สตีเฟนได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง นักศึกษาสาขาวรรณกรรม เธอชื่อว่าเจนไว ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทั้งสองได้สบตากัน พวกเขาดั่งต้องมนต์สะกดในนิยายรัก เมื่อครั้งที่ได้สนทนาเจนประทับใจในตัวสตีเฟนเป็นอย่างมาก ที่เขาเป็นคนอารมณ์ดีขบขันยิ้มกว้าง ดวงตาที่เบิกโตสดใส ส่วนสตีเฟนเองก็ประทับใจในตัวเจนไม่น้อย ในสายตาของเขามองเธอเป็นผู้หญิงไร้ที่ติ เป็นผู้ฟังและผู้พูดที่ดี ทั้งสองสนทนากันอย่างลื่นไหล และเมื่อเวลาในค่ำคืนนั้นจบลง เจนเขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้ในผ้าเช็ดหน้าและมอบให้กับสตีเฟน ในเช้าวันต่อมาทุกอย่างต้องเป็นไปตามวิถีของผู้คงแก่เรียน เดนิส อาจารย์ที่ปรึกษาให้นักศึกษาแก้ปัญหาทางด้านคณิตศาสตร์ เพื่อคัดเลือกนักศึกษาที่มีความโดดเด่น โดยให้ตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ สิบ ข้อ ซึ่งเมื่อไบรอันเพื่อนสนิทของสตีเฟนได้เห็นโจทย์ปัญหานั้นครั้งแรก เขาก็บ่นอุบเลยว่าเขาไม่รอดแน่ๆ แต่สำหรับสตีเฟนเขามีเรื่องท้าทายมากกว่าโจทย์ทางคณิตศาสตร์ เมื่อในวันเดียวกันนั่นเองเขาได้พบกับเจนอีกครั้งในบาร์แห่งหนึ่ง เมื่อมีโอกาสเขาก็เลยขอชวนเธอไปเล่นโครเก้ในวันอาทิตย์ แต่เจนในครั้งนี้เธอมีท่าทีที่ค่อนข้างจะปฏิเสธสตีเฟน ซึ่งสตีเฟนก็รับรู้ได้และเดินจากไป ในวันต่อมาไบรอันไปตามสตีเฟนที่หอ และเตือนให้เขาทำแบบทดสอบทางคณิตศาสตร์ เพราะว่าต้องส่งในวันนี้แล้ว เมื่อชีวิตต้องดำเนินต่อไปสตีเฟนลุกขึ้นจากเตียง ขึ้นมาแก้โจทย์ทางคณิต และเกิดอุบัติเหตุขึ้นเล็กน้อย เขาก็เลยเขียนมันลงบนแผ่นกระดาษตารางรถไฟที่หมดอายุไปแล้ว นำเข้าไปส่งให้กับเดนิส ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่ที่กำลังรอเรียนพวกเขานั้นล้วนแล้วแก้ปัญหาเกี่ยวกับโจทย์นี้ไม่ได้ แต่สำหรับสตีเฟนแล้วเขาสามารถแก้ปัญหาทางคณิตนี้ได้ถึง เก้า ข้อ ในเย็นวันนั้นเดนิสเรียกสตีเฟนให้เข้ามาพบเพื่อพูดคุย เกี่ยวกับหัวเรื่องที่เขาจะทำงานวิจัย แม้ว่าสตีเฟนจะเป็นอัจฉริยะ แต่เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำวิทยานิพนธ์จบปริญญาเอกในเรื่องอะไร เดนิสผู้เป็นครูไม่เห็นว่าเพชรยอดมงกุฎไม่สามารถเจียระไนตัวเองได้ เขาก็เลยอยากหาแรงบันดาลใจให้กับสตีเฟน เดนิสพาสตีเฟนเข้าไปในห้องทดลองระดับตำนาน ที่เคยมีสองนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกถึงสองคน เคยอยู่ในห้องทดลองนี้ ซึ่งนั่นก็คือเจเจทอมสัน ผู้ค้นพบอิเล็กตรอน และเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ด บิดาผู้ให้กำเนิดความรู้เกี่ยวกับนิวเคลียสของอะตอม สตีเฟนเดินเข้าไปรอบๆ และหยิบจับอุปกรณ์นู่นนี่นั่นของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อหาแรงบันดาลใจที่จะสร้างวิทยานิพนธ์ เดนิสเมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงเอ่ยปากชวนสตีเฟนไปฟังบรรยายทางวิชาการที่ลอนดอน ของนักคณิตศาสตร์โรเจอร์ เพนโรสในวันศุกร์หน้า แต่คนแรกที่สตีเฟนอยากพบมากที่สุดไม่ใช่สุดยอดนักคณิตศาสตร์ แต่เป็นสาวสวยประจำสาขาวรรณกรรม เจน ในวันอาทิตย์เขาไปดักรอเจนอยู่ที่หน้าโบสถ์ เจนค่อนข้างแปลกใจที่สตีเฟนสามารถที่จะมาโบสถ์ได้ เพราะโดยส่วนตัวแล้วสตีเฟนไม่นับถือศาสนาใดเลย เขาไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า สำหรับเขาแล้วนักฟิสิกส์เมื่อสิ่งใดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในสายตาของสตีเฟน สิ่งนั้นก็คือสมการและกฎต่างๆของจักรวาล เมื่อมีโอกาสสตีเฟนชวนเจนไปทานข้าวที่บ้านของเขา เพื่อทำความรู้จักกับสมาชิกคนอื่นๆ ครอบครัวของสตีเฟนประกอบไปด้วยพ่อแม่และน้องสาวอีกสองคน แต่สำหรับเจนแล้วเธอค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดหน่อย เพราะความเชื่อของครอบครัวฮอว์คิงขัดกับหลักที่เธอศรัทธา แต่เธอก็ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมาก เธอสนใจสตีเฟนมากกว่า เมื่อมีโอกาสสตีเฟนจึงชวนเจนไปเป็นคู่เต้นในงานเมย์บอล เมื่องานเมย์บอลถูกจัดขึ้นและสตีเฟนมารับเจนไปงานเลี้ยง ในคืนนั้นท่ามกลางหมู่ดาวที่รายล้อมระยิบระยับบนท้องฟ้าที่มืดมัว พร้อมเสียงดนตรีบรรเลงเข้ากับบรรยากาศ ทั้งสตีเฟนและเจนเต้นรำและได้จูบกันเป็นครั้งแรก เมื่อวันศุกร์มาถึงสตีเฟนเดินทางไปพร้อมกับเดนิสและคณะนักศึกษา เพื่อไปฟังบรรยายจากคณิตศาสตร์เพนโรสเกี่ยวกับเรื่องการสลายตัวของดวงดาว แต่ในขณะที่เขากำลังเดินก็เริ่มมีอาการทรงตัวไม่อยู่และเกือบจะล้ม แม้จะพยุงตัวเองขึ้นมาได้แต่ก็แทบขึ้นรถไฟไม่ทัน เพนโรสอธิบายถึงการสลายตัวของดวงดาว เมื่อมันมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ความหนาแน่นจะเพิ่มมากขึ้น แรงโน้มถ่วงจะมีมากกว่าแรงพื้นฐานทางไฟฟ้าของอะตอม เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งความหนาแน่นจะกลายเป็นอนันต์ ซึ่งเพนโรสคือนักคณิตศาสตร์ที่ในอนาคตหลังจากที่สตีเฟนเริ่มมีชื่อเสียง พวกเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและร่วมทำงานวิจัยด้วยกัน เมื่องานบรรยายทางวิชาการจบลงและสตีเฟนกลับมาถึงแคมบริดจ์เดนิสก็ให้เขาเริ่มพัฒนาสูตรคณิตศาสตร์ ในระหว่างที่เขาเขียนตัวแปรต่างๆ สตีเฟนเริ่มมีอาการมือสั่นเทาและทรงตัวไม่ค่อยอยู่ ในช่วงที่เขากำลังเดินข้ามอาคาร สตีเฟนก็เดินสะดุดล้มหัวฟาดพื้นอย่างแรง เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์ตรวจร่างกายเขาอย่างละเอียดเจาะน้ำไขสันหลังของเขาไปตรวจ และเริ่มให้สตีเฟนพยายามออกแรงที่ขา ซึ่งปรากฏว่าเขาทำไม่ได้ ทั้งปลายเท้าและปลายนิ้วของเขาไม่มีแรง ไม่สามารถหยิบจับอะไรได้เลย หลังจากนั้นสตีเฟนถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค Amyotrophic Lateral Sclerosis หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเซลล์ประสาทสั่งการเสื่อม เขาจะสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวต่างๆ การเดิน การพูด การกลืนอาหาร เขาจะไม่สามารถทำได้ แม้สมองเขาจะไม่ถูกกระทบกระเทือนจากโรคร้ายนี้ แต่หลังจากที่อาการกำเริบ คนใกล้ตัวจะไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการได้ สตีเฟนจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสองปี สตีเฟนไม่ได้ฟังแบบนั้นเขาหมดสิ้นซึ่งกำลังใจ ไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ เขาได้แต่นั่งคิดทบทวนอยู่แต่ในห้อง จนกระทั่งไบรอันเพื่อนสนิทของเขามาตามให้ไปเรียน สตีเฟนจึงบอกกับไบรอันว่าเขาป่วยเป็นโรคร้ายและจะอยู่ได้อีกแค่สองปี หลังจากนั้นสตีเฟนเริ่มทำตัวออกห่างจากเพื่อนและเจนผู้หญิงคนที่เขารัก ซึ่งเจนก็สัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคน เธอพยายามมาหาสตีเฟนที่ห้องแต่เขาก็หลบหน้าเธอ เจนไม่มีทางเลือก จึงไปหาไบรอันเพื่อเอาความจริงจากปากของเขา และได้รู้ว่าสตีเฟนป่วยเป็นโรคร้าย ในวันเดียวกันนั้นเองเจนกลับมาหาสตีเฟนอีกครั้ง และพบว่าเขากำลังนั่งดูหนังเกี่ยวกับประวัติชีวิตของอลันทัวริง นักคณิตศาสตร์ด้านคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆ แม้ว่าเจนจะพยายามอยากจะสนทนาด้วย แต่สตีเฟนก็ขับไล่ไสส่งเธอ เจนไม่ละความพยายาม เธอยื่นคำขาดให้กับสตีเฟน ว่าถ้าหากเขาไม่ยอมออกไปเล่นโครเก้กับเธอ เธอจะหายไปจากชีวิตเขาทันที เมื่อเจนเห็นว่าร่างกายของสตีเฟนเริ่มเปลี่ยนไป เขาแทบจะทรงตัวไม่อยู่ เดินเซไปเซมา เมื่อเจนที่เห็นภาพนั้นเธอสงสารสตีเฟนมาก อยากจะร้องไห้แต่ก็ต้องอดกลั้นไว้ เมื่อสตีเฟนออกมาเล่นโครเก้ให้สมหวังดังใจเจน เขารีบเดินหนี เธอเดินตามเขาเข้าไปในห้อง สตีเฟนอยากให้เจนไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เพราะสำหรับตัวเขาเวลาชีวิตกำลังนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆ อย่าเอาทั้งชีวิตของเธอมาทิ้งไว้แบบนี้ แต่เจนก็ไม่ได้ฟังคำเตือนของสตีเฟน เพราะณตอนนี้เธอรักเขามากจนสามารถมองข้ามโรคร้ายนั้นไปได้ เธอไม่ได้สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น หวังเพียงแค่อยากใช้ชีวิตร่วมกับสตีเฟนณช่วงเวลาที่ยังเหลืออยู่ เจนจูบสตีเฟนและเอาแว่นที่มันมักจะเลอะอยู่ตลอดเวลามาเช็ดและสวมให้กับสตีเฟนใหม่ เมื่อสตีเฟนสัมผัสได้ถึงความหวังที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นก็คือความรักของเจน เขากลับไปเรียนอีกครั้ง และเริ่มทำวิทยานิพนธ์โดยใช้เรื่องเวลา แม้ว่าเจนจะได้รับคำเตือนจากพ่อของสตีเฟน ว่าทางที่เธอกำลังจะเดินมันจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สักวันหนึ่งสตีเฟนจะต้องจากไปจากชีวิตของเธอ เพราะว่าเขาไม่สามารถมีอายุยืนเหมือนคนปกติได้ แต่เจนไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อนั้น เพราะณตอนนี้เธอรักเขาและเขาก็รักเธอมาก แม้ในสายตาของคนอื่นจะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ แต่เธอเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เจนเข้าพิธีแต่งงานกับสตีเฟน และผ่านมาไม่นานทั้งคู่ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกโรเบิร์ตฮอว์คิง และหลังจากนั้นสตีเฟนก็ทำวิทยานิพนธ์สำเร็จ และจบการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิต แต่ทว่าอาการป่วยของเขาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น สตีเฟนไม่สามารถทรงตัวได้ เขาต้องใช้ไม้เท้าเวลาที่จะเดินไปไหน ในบางครั้งถ้าหากต้องการขึ้นบันได สตีเฟนก็จะค่อยๆกระเสือกกระสนและต้องคลาน เขาไม่สามารถที่จะพูดได้ชัดเจนเพียงแต่ออกเสียงได้เล็กน้อย แม้ว่าเขาจะเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ จนคนส่วนมากไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาคิด แต่เรื่องง่ายๆอย่างเช่นการยกช้อนข้าวที่เป็นเรื่องง่ายของคนทั่วไป แต่สำหรับสตีเฟนมันเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าปัญหาทางคณิตศาสตร์ ซึ่งอาการเจ็บป่วยนี้ก็อยู่ภายใต้สายตาของเจนมาโดยตลอด เมื่อเห็นว่าสามีเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆและเริ่มที่จะทรงตัวไม่อยู่ เจนจึงเลือกที่จะใช้วีลแชร์เป็นพาหนะแทนขาของสามี หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองให้กำเนิดบุตรสาวคนที่สองชื่อว่าลูซี่ แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับครอบครัวฮอว์คิง แต่นั่นอาจหมายถึงเจนจะต้องรับภาระเพิ่มในการดูแลลูกๆทั้งสองคนและสามีเพิ่มมากขึ้น ในคืนหนึ่งขณะที่เธอพยายามใส่เสื้อให้กับสตีเฟน ลูกสาวของเธอก็ร้องไห้เสียงดังออกมาจากห้อง สตีเฟนบอกให้เธอรีบไปดูลูก ส่วนเขาก็ติดแหงกอยู่ในเสื้อไหมพรม ในขณะที่สตีเฟนมองผ่านเส้นใยไหมมีเปลวเพลิงลุกโชนอยู่ในเตาผิง เมื่อแสงไฟสาดส่องเข้ามาทำให้สตีเฟนเกิดไอเดียเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องหลุมดำเพิ่มเติม ในวันหนึ่งเขาประกาศการค้นพบของเขาเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีหลุมดำ แม้ว่ามันจะชื่อหลุมดำ แต่ในความเป็นไปได้มันจะเรืองแสงเปล่งรังสีความร้อนออกมา สิ่งนั้นจะส่งผลให้หลุมดำสูญเสียมวลและมันจะเล็กลงเรื่อยๆ ท้ายที่สุดมันจะหายไปในการระเบิด เมื่อดวงดาวหายเข้าไปในหลุมดำและเมื่อหลุมดำเป็นไปตามกระบวนการที่ดอกเตอร์ฮอว์คิงกล่าวถึง นั่นหมายความว่าทุกอย่างจะหายไป จากว่างเปล่าสู่ว่างเปล่า ซึ่งหลังจากที่สตีเฟนเสนอแนวคิดนี้ไป ก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเป็นธรรมดา แต่สำหรับตัวของสตีเฟนเองเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่ากาลเวลามีจุดเริ่มต้น เพื่อเป็นเกียรติให้กับแนวคิดของดอกเตอร์สตีเฟนฮอว์คิง รังสีที่ถูกเปล่งออกจากหลุมดำจึงถูกเรียกว่ารังสีฮอว์คิง แม้จะยังพิสูจน์ให้ประจักษ์ไม่ได้ถึงการแผ่รังสีฮอว์คิง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะประกอบไปด้วยอนุภาคโปรตอนและนิวตริโน สาเหตุนั้นมันมาจากการที่หลุมดำไม่ได้อยู่ในอวกาศอย่างโดดเดี่ยว มันมีดวงดาวและสสารต่างๆรายล้อม ด้วยแรงโน้มถ่วงของมันทำให้สสารถูกดูดเข้ามาด้วยอัตราเร็วสูง เมื่ออนุภาคและมวลชนกัน จะเกิดการปล่อยรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งมีความเข้มสูงกว่ารังสีฮอว์คิง ซึ่งแนวคิดของการแผ่รังสีฮอว์คิงมันจะคล้ายกับกฎข้อที่สามของเทอร์โมไดนามิก เมื่อในทุกๆครั้งถ้าเขาต้องการที่จะไปไหนจะต้องมีคนช่วยเข็นวีลแชร์ เจนก็เลยไปซื้อรถเข็นไฟฟ้าเพื่อให้สามีสามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ เมื่อเจนตัดสินใจทำแบบนั้นไป มันเหมือนยิ่งเพิ่มความวุ่นวายให้กับเธอ เพราะว่าสตีเฟนถึงแม้ว่าเขาจะประสบปัญหากับโรคร้าย แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคที่จะหยุดเขาให้ทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆได้ ในบางครั้งพวกเขาก็เล่นกันเสียงดังมาก ทำให้เจนเกิดความรำคาญและไม่มีสมาธิที่จะทบทวนตำรา เนื่องจากในตอนนั้นเธอตั้งใจที่จะกลับไปเรียนต่อ เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์มาถึง ครอบครัวฮอว์คิงกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ของสตีเฟน ที่ณตอนนี้พวกเขาย้ายไปอยู่บ้านทรงกระท่อมบนเนินเขา ซึ่งนั่นก็ยิ่งเพิ่มความลำบากให้กับเจนในเวลาที่เธอต้องกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ของสามี เพราะว่ารถเข็นกับขั้นบันไดมันเป็นศัตรูคู่กัดกัน สำหรับเจนแล้วในความคิดของเธอ เธอมองว่าพ่อแม่ของสามีเนี่ยไม่ได้ไต่ตองเลยว่าลูกชายของพวกเขานั้นป่วยเป็นโรคร้าย ไม่ได้เห็นใจว่ามันลำบากแค่ไหนในการที่จะพาสตีเฟนและหลานๆกลับมาเยี่ยม ในบางครั้งขณะที่กำลังทานอาหารสตีเฟนก็มักจะสำลัก และเจนก็ต้องคอยทุบหลังเขาแรงๆ สตีเฟนเป็นแบบนี้บ่อยครั้งและไม่ยอมไปหาหมอ ซึ่งเจนก็รู้สึกเครียดมาก และไม่อยากให้ลูกๆเห็นเวลาที่พ่อของพวกเขามีอาการแบบนี้ เจนที่เหน็ดเหนื่อยกับภาระและหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตตลอดหลายสิบปี มีเพียงเธอคนเดียวที่ต้องคอยดูแลสามีที่พิการ ในบางครั้งเขาก็ดื้อมากกว่าลูกๆซะอีก ไหนจะลูกชายและลูกสาวอีกสองคนที่กำลังอยู่ในวัยซนพอดี แมลงกดนั้นถาโถมเข้ามาหาเธอ เจนอยากจะได้ผู้ช่วยเข้ามาคอยดูแลแบ่งเบาภาระหน้าที่ เธอจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับสตีเฟน ในสายตาของสามีเขารู้สึกว่าครอบครัวของเขาคือครอบครัวที่ปกติมันเหมือนกับของคนอื่นทั่วๆไป แต่สำหรับเจนแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ปกติเลย เมื่อแม่ของเจนเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและเห็นว่าเจนตกอยู่ในสภาวะเครียด สำหรับพวกเขาแล้วหากมืดแปดด้านมีเพียงศาสนามีเพียงพระเจ้าที่จะสามารถเยียวยาได้ แม่จึงแนะนำว่าถ้าหากเจนมีเวลาว่าง ให้เธอไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าที่โบสถ์เพื่อผ่อนคลายจิตใจ และที่นั่นก็ทำให้เธอได้พบกับครูสอนร้องเพลง โจนาธาน ที่เขาก็มีปัญหาเหมือนกัน โจนาธานสูญเสียภรรยาไปเมื่อหลายปีก่อน ทำให้เขาไม่มีพันธะใด ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นก็ทำให้โจนาธานตกอยู่ในความเศร้าและต้องการหาทางเยียวยา เมื่อเจนและโจนาธานเริ่มสนิทกันเรื่อยๆ เขาก็เลยเสนอว่าเขาเนี่ยสามารถแบ่งเบาภาระของเจนได้ หรือเป็นครูสอนเปียโนให้กับลูกๆของเธอก็ได้ เจนเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับสามี สตีเฟนที่เห็นใจภรรยาอยู่ไม่น้อย ก็เลยตอบตกลงที่จะให้เจนหาผู้ช่วยมาแบ่งเบาภาระ โจนาธานที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือสิ่งใด แต่เข้ามาเพื่อทำด้วยใจจริงๆ ในช่วงชีวิตของเจน สตีเฟนและลูกๆ หลังจากนี้ก็จะมีโจนาธานเพิ่มเติมเข้ามาด้วย พวกเขาร่วมทำกิจกรรมกันมากมาย โจนาธานที่เป็นคนอ่อนโยน เขาเข้าได้กับทั้งสตีเฟนและลูกๆของเจน ในช่วงเวลานี้เจนหายเหนื่อยค่อนข้างเยอะ และในบางครั้งทั้งโจนาธานและเจนก็เริ่มสบตากันนานมากพอ ที่จะทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อผ่านมาไม่นานเจนและสตีเฟนก็ได้ให้กำเนิดลูกอีกหนึ่งคนทิโมธีแต่ลูกชายคนที่สามของพวกเขากลับนำปัญหามาให้ เนื่องจากฝ่ายพ่อแม่พี่น้องของสตีเฟนไม่ค่อยพอใจเรื่องที่มีโจนาธานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งภายในครอบครัว จนในวันหนึ่งเมื่อมีโอกาสแม่ของสตีเฟนก็เลยถามเจนว่า ลูกคนที่สามเนี่ยใช่ลูกของสตีเฟนจริงไหม เมื่อเจนได้ยินคำถามนี้เธอถึงกับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะคำถามนี้เนี่ยมันสื่อถึงว่าแม่ของสตีเฟนกำลังดูถูกเธอ จริงๆแล้วแม่ของสตีเฟนเนี่ยไม่ค่อยชอบเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย แล้วเมื่อมีเรื่องของโจนาธานเข้ามาเอี่ยว อคติก็เลยเริ่มลุกลามเข้าไปกันใหญ่ ในขณะที่กำลังถามโจนาธานก็เผอิญมาได้ยินพอดี เมื่อเห็นว่าเขาคือตัวปัญหาโจนาธานก็เลยเดินออกจากครอบครัวฮอว์คิง เมื่อผ่านมาไม่นานสตีเฟนได้บอกกับเจนว่าเขาถูกเชิญให้ไปดูโอเปร่า ซึ่งมันก็ตรงกับช่วงที่พวกเขามีนัดที่จะพาลูกๆไปแคมปิ้ง ด้วยความที่เจนไม่อยากจะนั่งเครื่องบิน สตีเฟนก็เลยเสนอให้เธอขับรถพาลูกๆ แล้วไปเจอกันที่จุดนัดพบ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันวุ่นวายเกินไป เพราะว่าไหนจะเรื่องลูกไหนจะเรื่องส่วนตัวของเขา ซึ่งทุกอย่างนี้เจนจะต้องเป็นคนจัดการทั้งหมด เจนบอกว่ามันวุ่นวายเกินไป สตีเฟนก็เลยบอกให้เธอเนี่ยไปชวนโจนาธานมาด้วย ซึ่งเจนณตอนนี้เธอรู้สึกลำบากใจ สตีเฟนก็เลยต้องเป็นฝ่ายไปคุยกับโจนาธานเอง ในวันออกเดินทางสตีเฟนนั่งเครื่องไปดูโอเปร่า ส่วนโจนาธานเจนและลูกๆก็ไปแคมปิ้งกัน เมื่อเจนและโจนาธานได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง และได้เริ่มทำกิจกรรมต่างๆในระยะเวลาสั้นๆร่วมกัน ในคืนนั้นเมื่อเธอส่งลูกๆเข้านอน เจนเดินไปที่หน้าเต็นท์ของโจนาธาน และกระซิบเรียกเขาเบาๆ ในคืนนั้นขณะที่สตีเฟนกำลังดูโอเปร่า เขาก็เกิดอาการชักเกร็งและไอออกมาเป็นเลือด แพทย์สนามนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล ในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเจนได้รับโทรศัพท์ เธอรีบเดินทางไปหาสามี แพทย์แนะนำให้เจนยินยอมไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจ เพราะว่าอย่างไงก็แล้วแต่สตีเฟนคงอยู่ได้อีกไม่นาน สตีเฟนป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ และรวมไปถึงอาการเจ็บป่วยเดิมด้วย ก็เลยทำให้แพทย์ไม่มั่นใจว่าจะช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเจนตัดสินใจตอนนี้สตีเฟนก็จะเจ็บน้อยลง แต่สำหรับเจนแล้วเธอสู้มาถึงขนาดนี้สู้มาหลายสิบปี โรคที่ร้ายแรงกว่านี้เธอยังช่วยสามีให้ผ่านมาได้ เธอไม่ยินยอมที่จะต้องให้สามีจากไปแบบนี้ เธอจะหาทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้สตีเฟนมีชีวิตต่อ แพทย์จึงแนะนำว่ามีวิธีการรักษาอยู่ทางเดียวนั่นก็คือ ต้องผ่าตัดหลอดลมและเจาะรูที่โคนคอ แต่การรักษานี้ต้องแลกมาด้วยสิ่งล้ำค่า ที่ครั้งหนึ่งแอเรียลเคยต้องสูญเสียมันไป ซึ่งนั่นก็คือ เสียง ถ้าใช้วิธีการรักษานี้สตีเฟนจะไม่สามารถพูดได้อีก ทั้งชีวิตจะไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เขาคิดอีกต่อไปโดยสมบูรณ์ ซึ่งเจนก็ตอบตกลง เมื่อมีปัญหาใหม่เข้ามาในชีวิต เจนและโจนาธานจึงต้องปล่อยมือที่พวกเขาแอบจับกันอย่างลับๆออก เจนและโจนาธานกอดลากัน หลังจากที่สตีเฟนฟื้น เพื่อต้องการที่จะสื่อสารกับสามี เจนใช้กระดานกลุ่มคำ เพื่อให้สตีเฟนเรียนรู้เพื่อที่จะสามารถพูดคุยถึงสิ่งที่เขาต้องการกับเธอได้ แต่สภาพจิตใจของสตีเฟนในตอนนี้เขาย่ำแย่มาก เขารู้สึกท้อและเหน็ดเหนื่อย ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากเจน ในวันนั้นสตีเฟนร้องไห้ไปพร้อมกับเจน แม้จะต้องโศกเศร้าและเสียใจแต่ชีวิตยังต้องเดินต่อไป เจนหานางพยาบาลคนหนึ่งที่ว่ากันว่าเธอเก่งมากในการดูแลผู้ป่วยที่พิการ และเสริมสร้างในสิ่งที่ขาด พยาบาลคนนี้เธอชื่อว่าอีเลน เพียงแค่ครึ่งวันที่อีเลนได้สัมผัสกับสตีเฟน ก็ทำให้เธอได้รับรู้ถึงว่าชายที่กำลังนั่งนิ่งๆอยู่ตรงหน้าของเธอ เป็นชายที่สุดแสนจะอัจฉริยะและมีอารมณ์ขันด้วย หลายวันต่อมาเจนได้สรรหารถเข็นคันใหม่ให้กับสตีเฟน เพื่อตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาขาด วีลแชร์คันใหม่นี้มันสามารถที่จะสร้างคำโดยอัตโนมัติ และยังพูดในสิ่งที่สตีเฟนต้องการออกมาเป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วย เมื่อมีอีเลนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งภายในครอบครัวทำให้สตีเฟนมีเวลาที่จะอยู่กับเธอมากขึ้น สตีเฟนได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ เขาก็เป็นเหมือนคนเดิมที่ยังมีอารมณ์ขันและสร้างเสียงหัวเราะให้กับอีเลนได้บ่อยๆ ในคืนนึงเขาบอกกับเจนว่าเขาต้องการที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเวลา ซึ่งเจนก็ให้ความช่วยเหลือสามีเป็นอย่างดี ในชีวิตประจำวันในช่วงชีวิตนี้สตีเฟนฮอว์คิงก็มีอีเลนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต และบางครั้งเมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันสองคน อีเลนก็เคยเอาหนังสือวาบหวิวมาเปิดให้กับเขาอ่าน และในระหว่างนี้สตีเฟนก็ยังเขียนหนังสืออยู่ หนังสือเล่มที่จะออกมานี้มีชื่อว่า ประวัติสั้นๆของกาลเวลา อีเลนจากนางพยาบาลณขณะนี้เธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสตีเฟนมากกว่าเจนซะอีก ถึงขนาดที่เรื่องสำคัญของเจนยังต้องปัดตกไปเป็นเรื่องรอง ซึ่งเจนก็รับรู้ได้ว่าสามีของเธอจะมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับอีเลน ในคืนหนึ่งสตีเฟนได้บอกกับเจนว่าเขาถูกเชิญไปรับรางวัลที่อเมริกา แต่ผู้หญิงที่เขาอยากจะไปด้วยไม่ใช่เธอ ไม่ใช่ภรรยาที่เคยอยู่ร่วมกับเขามานานหลายสิบปี แต่เป็นนางพยาบาลคนใหม่อีเลน เมื่อเจนได้ฟังแบบนั้นเธอถึงกับอึ้งไปเลย เพราะตลอดระยะเวลาที่เธอใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียกับสตีเฟน เขาจะบอกกับเธอตลอดว่าจะต้องไปรับรางวัลที่ไหน แต่ในครั้งนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป พวกเขาเริ่มจับมือกันแน่นน้อยลง สตีเฟนถามภรรยาว่าเขาอยู่มานานแค่ไหนแล้ว เจนตอบกลับสามีว่า คุณอยู่มานานมาก และเธอก็ร้องไห้ เจนพูดต่อว่า เธอรักสตีเฟนมาตลอด ทำดีที่สุดมาตลอด ในคืนนั้นทั้งสตีเฟนและเจนร้องไห้ไปพร้อมกัน สำหรับสตีเฟนเจนคือทุกๆอย่างในชีวิตของเขา เป็นทั้งภรรยาแม่ของลูก เป็นเพื่อนคู่คิดอยู่เคียงข้าง เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากที่จะมีชีวิตต่อและอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ตัวเจนก็ต้องรับภาระแบกความลำบากมามากมาย ในวันหนึ่งเมื่อเขาเจอคนที่สามารถสร้างความสุขให้กับเขาได้ และรวมถึงดูแลอาการป่วย สตีเฟนก็อยากที่จะปลดปล่อยเจนไปสู่อิสระ ให้เธอได้กลับไปเรียน ให้เธอได้ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ส่วนเจนก็เข้าใจสามีดี เมื่อในวันหนึ่งความรู้สึกมันเปลี่ยนไป แม้ว่าพวกเขาจะยังคงรักกันอยู่ แต่ความรักมันมีหลากหลายรูปแบบ และในครั้งนี้มันคือความรักที่ไม่ต้องผูกพันธนาการต่อกัน ไม่อยากยื้อไว้ให้ทุกข์ทรมานใจ ทั้งสองคนต้องเดินหน้าไปในเส้นทางชีวิตที่ตัวเองเลือก เจนและสตีเฟนอย่าขาดกัน ในช่วงนั้นสตีเฟนมีชื่อเสียงโด่งดังได้รับรางวัลมากมาย หนังสือประวัติสั้นๆของกาลเวลาก็เริ่มออกตีพิมพ์ ส่วนเจนก็ได้กลับไปหาโจนาธานและแต่งงานใหม่กับเขา ทั้งสองเข้ากันได้ดีมากรวมถึงแนวคิดเรื่องพระเจ้าด้วย ในวันนี้ศาสตราจารย์สตีเฟนฮอว์คิงต้องขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์ถึงการเปิดตัวหนังสือใหม่ ในงานนั้นมีเดนิสอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อนเก่าอย่างไบรอัน และอีเลนภรรยาคนใหม่มาร่วมงานด้วย ในระหว่างงานศาสตราจารย์ฮอว์คิงได้รับคำถามว่า ในเมื่อสตีเฟนไม่เชื่อในเรื่องพระเจ้าและไม่มีศาสนาที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจ เขามีปรัชญาใดในการดำเนินชีวิต ศาสตราจารย์ฮอว์คิงจึงตอบว่า เมื่อจักรวาลไม่ควรมีขอบเขต ความบากบั่นของมวลมนุษย์ก็เช่นกัน เราทุกคนล้วนแตกต่าง แม้ชีวิตในบางครั้งมันจะเลวร้ายไปบ้าง แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่เราสามารถทำได้สำเร็จ เมื่อใดที่ชีวิตถือกำเนิด ความหวังก็จะปรากฏ เมื่อเวลาผ่านมาไม่นานในวันหนึ่งเจนที่ณตอนนี้เธอแต่งงานใหม่กับโจนาธานไปแล้ว ได้รับจดหมายเชิญชวนจากศาสตราจารย์ฮอว์คิง ให้เข้าร่วมพิธีรับรางวัลจากสมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษร่วมกับเขา ในครั้งนี้โรเบิร์ตและลูซี่ลูกๆของสตีเฟนเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น พวกเขามาพร้อมกับแม่ เจน เพื่อเข้าร่วมพิธีด้วย เจนที่เธอยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เหมือนครั้งก่อนในวันที่สตีเฟนท้อแท้กับชีวิต เธอเดินเข้ามาหยิบแว่นของสตีเฟน และบอกว่าแว่นของคุณเนี่ยยังเลอะเหมือนเดิมเลยนะ เธอเช็ดแว่นให้กับเขาและสวมกลับเข้าที่เดิม หลังจากพิธีเข้ารับรางวัล เจนและสตีเฟนพวกเขามองไปทางลูกๆที่กำลังเติบโต ทุกอย่างหมุนทวนเวลากลับไป เหมือนกับความลับในจักรวาลที่สตีเฟนเฝ้าคะนึงหา ทุกอย่างหมุนวนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ในวันที่นักศึกษาหนุ่มจักรวาลวิทยาได้พบกับหญิงสาวจากสาขาวรรณกรรม ในคืนงานเลี้ยงวันปีใหม่ สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า The Theory of Everything ทฤษฎีรักนิรันดร เป็นหนังในปี สองพันสิบเจ็ด แนวชีวิตรักดราม่า มันเป็นเรื่องราวชีวิตครอบครัวของนักฟิสิกส์ระดับโลกนะคะ สร้างมาจากงานเขียนของภรรยาของเขานั่นก็คือ ศาสตราจารย์สตีเฟนฮอว์กิงกับภรรยาเก่าเจนไวหนังเรื่องนี้เนื่องจากดัดแปลงมาจากงานเขียนของเจนไวฉะนั้นแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะผ่านมาจากสายตาของเธอ เมื่อได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ หลายๆคนที่อาจคาดหวังว่ามันเป็นหนังแนวประวัติการทำงาน จุดเริ่มต้นของศาสตราจารย์ฮอว์คิงในช่วงก่อนหน้าที่เขาจะเป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ของยุคหรือเปล่า ถ้าคาดหวังในแนวนั้นนะคะ ก็ถูกต้องครึ่งนึง แต่อีกครึ่งนึงเนี่ยมันคือชีวิตครอบครัวของเขาเลยก็ว่าได้ หนังเรื่องนี้เราต้องบอกก่อนว่านะคะมันเป็นหนังรักครอบครัวที่ไม่ได้จบเหมือนกับในนิยายสุดสำเร็จ ที่ว่าทั้งสองตัวละครในเรื่องเนี่ยจะต้องรักกันชั่วกระปาวสานมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ความรักของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันคือความรักที่มีอยู่ในชีวิตจริง ในวันหนึ่งเมื่อเราเจอโอกาสใหม่ เจอสิ่งที่ทั้งสองเนี่ยรู้สึกว่าควรเลือกเดินไปเนี่ยก็ควรที่จะตกลงแล้วก็ยอมปล่อยมือจากกัน ไม่เหนี่ยวรั้งกันไว้ให้มันทุกข์ทรมานใจ จริงๆ ถ้าใครนะคะได้ไปอ่านประวัติของสตีเฟนในด้านของชีวิตครอบครัวก็จะรู้ว่า หลังจากนั้นช่วงประมาณปี สองพันหก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ สตีเฟนเนี่ยฟ้องหย่ากับภรรยาคนที่สองนั่นก็คืออีเลน หลังจากนั้นเขาก็กลับมาใกล้ชิดกับลูกๆมากขึ้น และเป็นเพื่อนที่ดีกับเจน ที่ณตอนนี้นะคะเธอแต่งงานไปแล้ว ซึ่งเมื่อมองโดยรวมแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนึงเลยที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปดูภาพยนตร์ฉบับเต็ม มันมีความหมายมีเรื่องราวรายละเอียดเยอะแยะมากมาย ที่เราเนี่ยต้องตัดมันออกเพื่อไม่ให้มันสับสนวุ่นวายไปมากกว่านี้ แนะนำเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Theory of Everything ทฤษฎีรักนิรันดร ซึ่งจากบทบาทของศาสตราจารย์สตีเฟนฮอว์คิงนะคะก็ทำให้นักแสดงนำชายของเรื่องนี้นั่นก็คือเอ็ดดี้เรดแมน ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งหลายคนที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้หรือว่าดูมาถึงตรงนี้ ก็น่าจะรับรู้ได้ว่าเรดแมนเนี่ยแสดงเป็นศาสตราจารย์ได้แบบไร้ที่ติเลย ส่วนนักแสดงนำหญิงนะคะก็คือ Felicity Jones ก็มีชื่อเข้าชิงเหมือนกัน แต่ชวดรางวัลนี้นะคะไปให้กับจูเลียน มัวร์จากเรื่อง Stewardess แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ส่วนตัวเนี่ยเราชอบ Felicity มากๆ ชอบมากเลยเวลาที่เธอแสดงในช่วงบทที่มันมีความแบบเอ่อกระอักกระอ่วนทางอารมณ์ในช่วงตอนพวกนี้เราชอบมากถึงขนาดที่แบบว่าร้องไห้ตามเธอไปเลย หนังเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจในตัวละครของเจนว่าทำไมถึงนอกใจอะไรต่างๆเนี่ยเราว่าต้องลองย้อนกลับไปดูหนังเรื่องนี้หลายๆรอบนะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับความรู้สึกของเจน แล้วก็ตัวของสตีเฟนให้ดีว่าทำไมพวกเขาเนี่ยถึงเลือกชีวิตแบบนี้ อย่างที่บอกไปนะคะว่าความรักเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ รักแท้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องจบเหมือนกับในนิยาย ที่จะต้องเคียงคู่กันไปตราบชั่วนิรันดร์ชั่วฟ้าดินสลาย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น รักแท้ในชีวิตจริงเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นอยู่กับว่าตัวคนนั้นๆเนี่ยจะนิยามไว้ว่าอย่างไร เพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ